สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปกันก่อนเนาะสำหรับในสูตรเม็ดเดียวนะคะ อ่ะดูผลกันก่อน แอดก็ลงแนวทางให้ไม่ครบเด้อพี่ๆจ๋าช่วงนี้แอดงานเยอะนะคะ ทั้งจะต้อง อ่ากลับมาทำแนวทางเนาะเหนื่อยนะคะ พี่ๆจ๋าขอลงหน้าช่องเท่าที่ไหวแล้วกันเนาะแอดก็อ่าขอพักบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะ มาดูผลกันอ่าซึ่งแอดให้เด่นที่ สามศูนย์เก้า นะคะ รูดที่สาม ในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะออก แปดสามเจ็ด นะคะ อ่า แปดสามเจ็ด เด่นที่สามเรามานะคะ แล้วก็แอดให้วิ่งรูดที่สามเนาะไปเน้นสามหกกับมาสามเจ็ดพี่น้องจ๋า ตัวที่เน้นก็ไม่มาเนาะมาแต่รูดสามล่างเก้าหกแอดหลุดไปนะคะสำหรับตัวเด่นเก้ามานะคะเก้าไปเข้าอีกสูตรหนึ่งนะคะเก้าหก ในรอบพิเศษนะคะสี่สี่สามล่างศูนย์สี่นะคะอ่าเด่นที่สามมาวิ่งรูดที่สามดูไปเน้นที่สามสาม ก็มาสามสี่พี่น้องเลยตัวที่แอดข้ามไปนี่มาหมดเลยตัวที่เน้นไม่มานะคะวันนี้ อ่ะศูนย์มาล่างนะคะแต่ก็ยังโอเคเนาะยังมาในรูดสาม สองหน่อยนะคะในรอบปกตินะคะสาม แปด สี่ สามมามาหลักร้อยนะคะ อ่ะล่างศูนย์สี่มาเด้งๆเช่นกันนะคะ ในรอบ วี ไอ พี ศูนย์ศูนย์สองล่างแปดสอง ศูนย์มาอีกนะคะตัวเด่น ตัวเด่นของแอดสามศูนย์เก้าวิ่งรูดที่สามมาเนาะพี่พี่จ๋ารูดที่สามเข้าไปในรอบเฉพาะกิจแล้วก็พิเศษนะคะยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะพี่พี่จ๋าสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ แอดเองก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหนนะคะพี่พี่จ๋าก็พยายามทำเต็มที่แล้วเนาะอ่านำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ อ่ะพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางกับแอดนะคะเป็นแนวทางของแอดสาววึ่งคนเดียวนะคะมีแนวทางของแอดเจ้าเดียวนะคะอ่ะไม่ว่าจะเป็นสายหุ้นนะคะหุ้นรอบแรกตั้งแต่ลาวเอ็กซ่ายาวถึงดาวโจนส์เลยพร้อมแนวทางเลขทูปนะคะ อ่ะถ้าใครสนใจก็เพิ่มเพื่อนไลน์มานะคะแล้วก็ส่งสติกเกอร์หาแอดเนาะเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะวันที่สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ แล้วก็ ยี่สิบสอง ยาวถึง ยี่สิบเจ็ด แอดไม่ได้ลงหน้าช่องให้นะ สิบหกถึงสิบแปด แอดกลับต่างจังหวัดกับสกลนะคะ ส่วน ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด ไปเชียงใหม่นะคะ อ่า ช่วงที่ไปเชียงใหม่จะไม่มีเวลาลงหน้าช่องให้เลยนะ แต่ในกลุ่มแอดยังลงเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋า อ่า ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เพิ่มเพื่อนไว้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้ส่วนตัวนะ แอดลงกลุ่มทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าให้ส่วนตัวทีละคนไม่ไหวนะคะ อ่ะ ตามต่อกันของวันที่แปดนะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะ อันนี้นะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดเขียนแป๊บหนึ่งวันที่แปดนะคะ วันที่แปดกุมภานะคะ หก เจ็ด ฮานอย สูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดลงสองสูตรนะ ก็คือสูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋า ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะ แต่ละคนชื่นชอบไม่เหมือนกันนะคะ ชอบค่อยตามแอดแล้วกันนะคะ อ่า เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลง อ่ะ มาตามต่อกันของวันที่แปดนะคะ สำหรับในสูตรเม็ดเดียวนะคะ อ่า รูดที่แปด เอาวันที่แปด รูดที่แปดพะนะ โอ้ย แอดกระไดเนาะ สมองสมองไปหมดแล้วเด้อพี่น้องจ๋า งานก็เยอะนะคะ มาดูตัวเด่นกันนะคะ สำหรับเด่นในวันนี้แอดให้เด่นไปที่สี่นะ หนึ่ง ห้า นะคะ พี่ๆจ๋า แอดจะรูดที่สี่นะ ถ้าใครไม่ชอบสี่นำหนึ่งกับห้าไปพิจารณาดูเด้อ อ่ะ รูดกันก่อนเนาะ ค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะคะ อ่ะ สำหรับตัวที่แอดเน้นมาดูกัน ตัวที่แอดเน้นนะคะ ในรูทที่สี่นะคะ ในรูทที่สี่แอดเน้นไปที่ สี่ศูนย์ นะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม นะคะ สี่ห้า แล้วก็ สี่เก้า เด้อ สำหรับท่านที่ไม่ชอบเก้าก็กลับหัวเป็นหกนะคะ สี่หก แอดคำนวณออกมาก็มีนะ อ่า แอดก็ต้องเลือกเนาะ ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ถ้าใครชอบรูดยาวไปเลยนะคะ อ่า จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่ง แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ